สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับปราง We Study Inter นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นคือการไปฉีดวัคซีนที่ต่างประเทศนะคะ ว่าทำได้จริงหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ เนื่องจากกระแสการฉีดวัคซีนของประเทศไทยเนี่ยมาแรงมากๆนะคะ เพราะว่าประเทศเราเนี่ยตอนนี้มีวัคซีนไม่เพียงพอนะคะ กับประชาชนใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็มีหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังมองหาทางเลือกอื่น ๆนะคะ เช่นในการบินไปฉีดวัคซีนที่ต่างประเทศนะคะ บางจะมาบอกว่าวันนี้นะ เราสามารถบินไปฉีดได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ประเทศที่เปิดให้ไปฉีดวัคซีนได้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ มี 3 ประเทศด้วยกันนะคะ นั่นคือสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ แล้วก็มาลดีฟนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยปลังจะมาพูดถึงการบินไปฉีดวัคซีนที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ดังนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่า งั้นเราบินไปเลยไหมหรือยังไงดีอะไรเงี้ย จะบอกว่ามันมีขั้นตอนตามนี้นะคะ วันนี้ปลังมารีวิวให้ฟังนะคะ จากที่ปลังทำนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับเรียนต่อต่างประเทศเนาะก็มีน้องๆนักเรียนหลาย ๆ คนนะคะ ของปลังเองเนี่ยที่ตอนนี้เขาฉีดกันหมดแล้วนะคะ ที่อเมริกา แล้วก็ บางคนที่มีวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยที่เคยให้ปลังทำวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็บินแล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะ จะบอกเลยว่า vaccination เนี่ยของอเมริกาเนี่ยเขาทำได้จริง ๆนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ จะบอกเลยว่าขั้นตอนแรกเนี่ย การเตรียมตัวของ คนไทยนะคะ ที่อยากจะไปเที่ยวอเมริกาเนาะโดยการที่ว่าไปบินไปแล้วก็ได้ฉีดวัคซีนด้วยนะคะ ก็คือ เราต้องมีวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ วีซ่าท่องเที่ยวคือ B1 B2 เนาะอันนี้ไม่สามารถไปทำได้นะตอนนี้นะคะ เพราะว่าสถานทูตเขาปิดนะคะสำหรับวีซ่าท่องเที่ยว ก็คือคนคนนั้นเนี่ยต้องมีวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ และก็เคยเดินทางไปอเมริกามาก่อนนะคะ อย่างน้อย 1 ครั้งนะคะ อย่างน้อย 1 ครั้งนะ แล้วก็เราก็ต้องเช็คดีๆว่า destination ที่เราจะไปเนี่ยหรือว่าเมืองรัฐปลายทางเนี่ยคือรัฐอะไรนะคะ แล้วเขาเปิดให้ฉีดวัคซีนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอเมริกาตอนนี้วัคซีนเขามีเพียงพอนะ แต่ว่าเขาเปิดให้ฉีดสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยในบางรัฐเท่านั้นนะคะ อาทิเช่น เดี๋ยวปรังก็จะใส่คอมเมนต์ไว้ให้เนาะแคลิฟอร์เนีย อาริโซนา เนวาดา ก็คือลาสเวกัสนะคะ โคโลราโด โอไฮโอ เวอร์จิเนีย เป็นต้นเนาะ ดังนี้เนี่ย อันเนี้ยเราก็ต้องศึกษาดีๆว่าโอเค รัฐตามนี้เนี่ยให้เราบินไปได้ แล้วก็ไปฉีดวัคซีนได้จริง ๆ หรือเปล่านะคะ อันที่สองเลยก็คือ การจองตั๋วเครื่องบิน การจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็เรื่องที่พักนะคะ แน่นอนเลยวัคซีนตอนนี้ของอเมริกาคือ Pfizer นะคะ เราต้องรอถึงประมาณ 21 วันนะคะ ถึงจะได้ฉีดเข็มที่ 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางของเราเนี่ยแน่นอนก็ควรจะไปอย่างน้อยก็คือเดือนหนึ่งนะคะ 25 วันขึ้นไปเนาะเพื่อจะไปฉีด แล้วก็ ตรงนี้นี่เองเนี่ยตอนนี้มันมีในส่วนของเรื่องตั๋วเครื่องบินนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยกังวลว่าเอ้ยมันบินได้หรือเปล่าหรือยังไงนะคะปังทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งเด็กเรียนต่อต่างประเทศเนาะซึ่งในระหว่างนี้ตั้งแต่เป็นโควิดปีกว่าเนี่ยมีนักเรียนปังบินตลอดนะคะ ทุกเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าแคนาดานะคะ ประเทศที่บินได้ก็คือมีบินตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวล มีเครื่องบินแน่นอน มี flight แต่ว่า ต้องเช็คค่าตั๋วดีๆ เพราะว่าตอนนี้ค่าตั๋วมัน diff อยู่ที่ประมาณ10,000นะคะ จากปกติเช่นเราไปกลับอย่างเงี้ยอ่ะ30,000ใช่ไหมคะ สมมุติว่าไปกลับแคลิฟอร์เนียนะคะ30,000โดยปกติ ตอนนี้อาจจะเป็น40,000นะคะ40,000ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่พักเนี่ยเราสามารถ plan ได้ว่าเราจะไปพักกับเป็น Airbnb ก็ได้ที่จองเลยในระยะยาวหรือยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งสามารถทำได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะ การที่ว่าเราจะไปเนี่ยแน่นอนเลยว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าต้องจองก่อนหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ จริงๆแล้วการไปฉีดที่นู่นนะคะ ก็คือการไปฉีดตามเหมือนตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลยคล้ายๆ Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเรานะคะ ก็เช่นพวก Rite Aid หรือว่า CVS เนาะซึ่งการนัดหมายเนี่ยมันนัดหมายจากนอกประเทศไม่ได้นะคะ เข้าเว็บจากนอกประเทศไม่ได้เราก็ต้องเข้าไปในเว็บเมื่อไปถึงที่แล้วเนี่ยสามารถเข้าไปนัดหมายได้หรือ walk in ได้นะคะ ส่วนข้อ 3 เนี่ยก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องเนี่ยพอเรามีวีซ่าอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยอันนี้ตอนนี้ตมที่ไทยอะค่ะหรือว่าตัวเคาน์เตอร์ของสายการบินเนี่ยเขาค่อนข้างเช็คเยอะนะคะ ไม่ว่าเช็คเกี่ยวกับวัคซีนที่เรา ไม่ใช่วัคซีนสิเช็คเกี่ยวกับว่าผลการตรวจของเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อย่างเช่นถ้าเราจะเดินทางไปต่างประเทศนะตอนนี้นะคะ flight ต่างประเทศทุกคนต้องเช็ค โควิดก่อนนะคะ ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนบินนะคะ อันนี้คือข้อบังคับนะคะที่ต้องเช็คทุกคนเนาะแล้วก็เอามา ยื่นพร้อมตอนเช็คอินนะคะ แล้วก็ตอนที่ไปถึงอเมริกาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เช็คอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เราเช็คอินน่ะในเมืองไทยที่สุวรรณภูมินะคะ จะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากนะคะ อย่างน้อยเนี่ยไปถึงตรงเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยก็ควรจะประมาณ 2 ชั่วโมงเลย เพราะว่ามันใช้เวลาในการเช็คเอกสารมากๆ พี่ๆพนักงานสายการบินเนี่ยเขาทำงานหนักนะคะ เพื่อจะเช็คว่าโอเคเราเนี่ยตรงตามคุณสมบัติที่เราบินได้จริงๆ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็การเดินทางที่ไม่เสียเวลาเนอะไม่ใช่ไปประเทศแล้วไปถึงที่นู่นแล้วเข้าไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ต้องเช็คตรงนี้เนาะแล้วก็ต่อมาเนี่ยเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยนะคะไปถึง สมมุติไปถึงเมืองนั้นๆแล้วเนาะเราสามารถ walk in หรือว่านัดหมายได้นะคะ ก็คือผ่านทางเว็บไซต์เขาไม่ว่าเป็นเว็บไซต์ CVS หรือ Rite Aid นะคะ หรือว่าองค์กรอื่นๆนะคะ ซึ่งสามารถนัดหมายได้ แต่ถ้าเกิดให้ง่ายเนี่ยก็คือเข้าไปตามผู้เหมือน Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือ Rite Aid กับ CVS เนี่ย ที่นู่นเนาะมันจะง่ายสุดนะคะ บางที walk in เข้าไปนี่ก็สามารถนัดได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็เวลาเนี่ยค่ะ เวลาค่อนข้างสั้นมากๆ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หลายๆ คนที่ปังมารีวิวเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจริงนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่เขาฉีดกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ฉีดกันเกือบหมดแล้วทุกคนนะคะ ที่อยู่อเมริกา แล้วก็ตัวนักเรียนบางคนที่บินไปเนี่ยก็ได้ฉีดแล้ว หรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่บินไปเนี่ยเขาก็ได้ฉีดแล้วจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยไม่ต้องการเลยเลย เขาต้องการแค่พาสปอร์ตนะคะ เรามีพาสปอร์ตไทยไปเนี่ยแหละ แล้วก็กรอกเอกสารให้เขานะคะ เราไม่มีประกันอะไรเราก็บอกไปตามตรงนะคะ ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเราก็บอกไปตามตรงนะคะ ซึ่งเขาให้ฉีดทุกคนนะคะ ให้ฉีดทุกคนไม่ได้เกี่ยงเรื่องเชื้อชาติสัญชาติอะไรทั้งสิ้นนะคะ เมื่อเราไปถึงที่นั่นแล้วเราจะได้ฉีด ทีนี้จะบอกเลยว่าณตอนนี้เนี่ย ประเทศที่เขาเปิดอะมันไม่ใช่แค่อเมริกาเนาะมันมีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบนะคะ ที่หลายๆคนรู้จักหรือมาลดีฟนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆก็เช็ครายละเอียดกันให้ดีๆ ก่อนที่ว่าจะ plan การเดินทางหรือว่าจะไปอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะแล้วก็ที่นู่นนะคะ อย่างที่ปังบอกก็คือวันนี้ปังพูดถึงวัคซีนที่อเมริกานะคะ หรือว่า vaccination นะคะ ก็คือเหมือนเราไปเที่ยวแล้วเราได้ไปฉีดวัคซีนด้วยตรงนั้นอ่ะ อันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ทำได้จริง ๆนะคะ ก็ใครที่มี plan อยากจะไปอเมริกาอยู่แล้ว เช่นไปเรียนนะคะ ตอนนี้สบายใจได้นะ ไปถึงแล้วน้องๆจะได้ฉีดวัคซีนอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องผลตรวจอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็ตรวจไปก่อน 72 ชั่วโมงแค่นั้นเอง แล้วก็บินเข้าได้เลยค่ะ ขอวีซ่าได้ปกตินะคะสำหรับวีซ่านักเรียน แต่ถ้าเกิดวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ถ้าจะบินไปก็คือต้องมีวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะ ถึงจะเป็นไปได้นะคะ ตอนนี้ปิดรับวีซ่าท่องเที่ยวก่อนนะคะสำหรับสถานทูต ยังไงวังจะมาอัปเดตใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย